สวัสดีตอนเช้าๆ อยู่หลังบ้านจ้ะพี่น้อง โอ้ย ว่าสิไปเก็บเห็ด อากาศคือเป็นแนวนี้เนาะจ้า สรุปว่ามื้อนี้แดดออก ก็เลยมารอพี่ลาวอยู่หนทางจ้ะ เดี๋ยวพี่ลาวสิมาฮับเนาะ เราก็เข้าป่ากันเลยจ้ะ ตอนนี้ลาวกำลังว่าออกบ้านแล้วว่าซั่น ไปลุ้นนำกันจ้าว่าสิได้เห็ดบ่ ปาด บักบลูแบร์ แสดงว่าบ่มีคนมาตักเด้นี่เนาะนี่ กำคึกมึกเลยพี่นี่ ไป เข้าป่าแล้ว ป่ากับป่าบักลิงงอนจ้ะ ป่าบักลิงงอน ป่าบักบลูเบอร์รี่ ประเทศสวีเดนเพิ่นเอิ้นบลูแบร์เนาะจ้ะ เจอแล้วพี่น้อง จุ่มแรกแหกหมาน ป๊าด คืออ้วนแท้ ดอกคนอ้วน เอารถนี่ ขาอ้วนอยู่ พอแล้ว พอแล้ว มันเก็บติดทางรถไฟพี่น้องเอ้ย เห็นรถไฟพุ้นนะ ติดทางรถไฟพอดีเลยนี่ ทางรถไฟผ่านป่าเห็ดพอดี อุ๊ย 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 เกิดอยู่ป่าเป็นแปนพี่น้อง เกิดอยู่ป่าเป็นแปนพุ้นนะ โอ้ย บ่มีต้นไม้ต้นไหลก็เกิดเท่านี้ เก็บ เก็บ ดอกอ้วนอ้วนจ้ะ เก็บ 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 คืออยู่ดอกมึง พี่ลาวก็ไปเก็บหม่องอันลาวเคยเก็บจ้ะ หม่องลาวเคยไปเอา ลาวก็ย่างเบ็ดไป อุ๊ย อันนี้ไหม มันเป็นอะไรนี่ เน่า ดอกนึงเน่า เอาไว้ถ้าเป็นเสี้ยซะ จังสิก็ได้อยู่ อันนี้ก็ได้อยู่ ฝนถืกน้ำหมอกแล้วก็พลอยพลอยจ้ะ ตุมุติมิตุปุตุปิอยู่พุ้นนะจ้า เกิดก็เกิดเป็นเดินจังซี่ล่ะพี่น้อง ว่างเป็นบ่ได้มาเข้าป่าจ้ะ ส่วนพี่ลาวจะหลายมื้อพอดีว่างตรงกันก็มา ว่างสองคนก็มา อันผู้หนึ่งว่าง ผู้หนึ่งบ่ว่างก็มากับผู้หนึ่ง ก็พากันชวนกันมาจ้ะ ว่างบ่ตรงกัน ผู้ใดว่างก็มาจ้ะ ก็เอารถเนาะ นี่อยู่ในป่า โอ้ มือจกเอา มือจก มือจก นี่ พี่น้องเดินหนึ่ง หนึ่งเดิน หนึ่งเดิน โอ้ย โอ้ เห็ดก็คือจังมีแต่เห็ดพิการแต่เนาะบาดนี้เนาะ หมุน อันเสียเพิ่นบ่มีเพิ่นก็บ่เกิดเด้จ้ะ เคยเกิดหม่องใดก็เกิดแต่หม่องหั่นละเห็ดอันนี้ หาเลือกเอา เลือกเอาดอกที่เอาได้จ้ะ เอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา เก็บไปขายให้หมู่อยู่หม่องทำงานพี่น้องเอ้ย พอดีมื้อวานนี่หัวหน้าก็สั่งเอามาให้ฉันจัก 2 โลแหน่เด้อ ถ้าเธอไปเก็บเห็ดว่าซั่นว่า หิ้วไป ไปทำงานก็หิ้วเห็ดไปขายนำจ้า โอ้ย หัก อันนี้คือสิแม่นฮอยคนเหยียบพี่น้องเอ้ย นี่ ฮอยคนเหยียบ หิ้วเห็ดไปขายนำ พอได้ค่าปลาทูหาอยู่หากิน ตามภาษาพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เหลืองอากลากอยู่พุ้น เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า เป็นสั้น เป็นสั้น เป็นหลืบ เป็นหลืบอยู่ โอ้ย งามน้องสิเนาะ นี่แหม เบิ่งเนี่ย เป็นหลืบ เป็นหลืบอยู่ โอ้ย เหื่อออกเท่าใดแฮ่งดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย งัดเอา งัดเอา เหลืองเออเห่อเลย จ้ะ ออกก็เป็นเส้นเป็นสาย ออกอยู่แป้นแป้น ออกอยู่แป้นแป้น เอา งัดเอา ย่านขาเพิ่นหัก นี่ดอกแข็งอยู่ก็เอาโลดจ้ะ ดอกบ่งามแต่ว่าดอกเพิ่นแข็ง ขาเพิ่นแข็งอยู่ก็เก็บเอาเลย ตอนนี้ยายโสขายอยู่ที่ 150 โครนจ้ะ โลหนึ่งนะ หัวหน้าสั่ง 2 โลก็สิเป็น 300 โครนเนาะ 300 โครนนี่ก็สิเป็นเงินไทยก็สิ 1,000 กว่าบาทจ้ะพี่น้อง 2 โล 2 โล 1,000 กว่าก็เอาเป็นหยังเนาะ เมื่อใดว่างๆก็ได้ หาไปโลดจ้ะเงิน เก็บ 5 เก็บ 10 ไป โอ้ย หมุนแล้ว จุ่มหนึ่งว่าออกอยู่เทิงก้อนหิน อยากออกแฮงเลยเนาะ เอาไว้ ปื๊ด เบิ่งดอกนี่พี่น้อง จุ่มนี่ดอกบักใหญ่เอาโลด เบิ่งนี่ ค่อยๆ เอาจ้ะ เดี๋ยวจะหัก ปานดอกไม้เอาโลด จุ่มเดียว จุ่มเดียว พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย สวยสวยงามงามเลย นี่เป็นทางรถไฟจ้ะพี่น้อง ออกไปนี่ก็แม่นทางรถไฟจ้ะ มาเก็บข้างป่าทางรถไฟคักๆ เนาะ ไอ้คนเก็บมุนเอเล่อยู่อันนั้นหม่องอันน่ะ ตอไม้ แต่ว่าขอนไม้หม่องหั้นน้องบ่ทันได้ไปเก็บอยู่ จำบ่ได้ดอกจักมันออกอยู่หม่องใด <laughs> ย่างซาวไป เจออีกแล้วหนึ่งจุ่มพี่น้อง เหลืองอ้อยหอยเออยู่นี่แม่นหมดเด้จ้ะนี่ แม่นหมด ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย ป๊าด พี่ออกดอกบักใหญ่เลยจ้ะนี่ ดอกใหญ่ๆ เลย จังสิก็เป็นตามันอยู่นี่เนาะ นะ มีอีก มีอีกดอกนึง สวยสวย บอกกับพี่ระวังหันให้เขาเจ้ามาเก็บก่อนแล้วซั่น เก็บเขาเจ้าก็เก็บบ่เบิดดอกว่า เขาก็เก็บเอาอันดอกใดที่เขาเจ้าบ่เอาจ้ะ ดอกใดที่เขาเจ้าบ่เห็นจังซี้นะ เก็บน้อยไปหาหลาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา คือเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นพาว่า นี่เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ย เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง โอ้ย เห็ดหนังไก่บ่หึ เห็ดหนังไก่เด้นี่เนาะ เกิดแล้วจ้ะ เกิดแล้ว จะเอาไปแกงจ้ะ ตุปูติปิเลยพุ้นน่ะ ไปแกง ไปแกง พ้ออีกแล้วจ้ะ พ้ออีกแล้ว เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง อ้าโถ ดอกใหญ่ๆ เลย โถ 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 ปาติโต บักโม่บักแตงมาติ สวยๆ จ้ะ สวยๆ ถอยหลังมาทางนี้ก่อน อันนี้มันอีหยังเหยียบเนาะนี่เนาะ คนเหยียบหรือแม่นอันสัตว์ป่าสัตว์หยังเนาะพี่น้อง สัตว์ป่าหลายๆ นี่ โอ้ย เสียงรถไฟแล่นบึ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 นอยู่บ้านนี่ มาใกล้ทางรถไฟ โอ้ย อันนี้บ่เอา นี่ เหลืองอ่อยหอยอยู่นี่หนึ่งดอก หนึ่งดอกหรือจักดอกนี่ นี่ สิกระไดอยู่นี่ อันนี้บ่เอา นั่งเฮ็ดอีหยังง่อมๆ ถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปเลี้ยววะ <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียวอ้อมๆ อยู่กลางป่า ป๊าด บักบลูแบะ บักอันบลูเบอร์รี่ แสดงว่าบ่ทันได้มีคนมาตักได้นี่เนาะ กำคึกมึกเลย <laughs> บรรยากาศป่า โอ้ย นี่ละ ธรรมชาติ ธรรมชาติป่าสวีเดนเนาะ เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกคักๆ ก่อนจ้ะพี่น้อง เวลากลับไปอยู่เมืองไทยมันสิได้เบิ่ง ได้เปิดเบิ่งจ้ะ มื้อนี้แดดดีดี เป็นหยังบุญอยู่กะจังวะ เดี๋ยวยายโสสิย่างออกไปหารถก่อนเด้อจ้ะเด้อ สิพากันไปป่าใหม่จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every